แบรี่แชนแนล ช่องนี้หมีอยากเล่า
หากจะกล่าวถึงตำนานความเป็นมา หรือเรื่องลี้ลับแปลกๆ ประเทศไทยจัดเป็นประเทศต้นๆ ที่มีเรื่องเหนือธรรมชาติเกิดขึ้นมากมาย วันนี้ Berry Channel จะพาทุกคนไปรู้จักกับ วัดเขากบ หรือวัดวรนาถบรรพต ซึ่งเป็นวัดที่มีเรื่องราวลี้ลับเกี่ยวกับ พระนอนกินเณร วัดวรนาถบรรพต วัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่ของเมืองนครสวรรค์ มีหลักฐานการสร้างวัดว่าสร้างมาตั้งแต่ครั้นกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ทั้งบนเขาและเชิงเขา มีโบราณวัตถุและโบราณสถานหลายอย่าง เช่น รอยพระพุทธบาทจำลอง เจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ นอกจากนั้นในวัดยังมีรูปหล่ออดีตเจ้าอาวาสอันเป็นที่เคารพนับถือของชาวจังหวัดนครสวรรค์ ประดิษฐานอยู่ในวิหารข้างเจดีย์ใหญ่ด้วย ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี 2460 ณ วัดเขากบ หรือวัดวรนาถบรรพต ในสมัยนั้นบริเวณวัดยังเป็นป่าทึบรกชัฏ วัดแห่งนี้เป็นวัดร้าง ไม่มีพระเณรอยู่จำพรรษา จึงถูกทิ้งร้างไว้หลายสิบปี จนกระทั่งหลวงพ่อทอง เกจิด้านวิปัสสนากรรมฐาน ท่านเดินธุดงค์มาจากจังหวัดอุตรดิตถ์ ผ่านมาปักกลดจำพรรษาอยู่ที่นี่ ชาวบ้านเลยนิมนต์ให้ท่านมาอยู่เป็นเจ้าอาวาส และพัฒนาวัดให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป ซึ่งท่านเองก็ไม่ได้ขัดศรัทธา วัดร้างแห่งนี้มีโบสถ์เล็กๆอยู่ด้านข้างเจดีย์ทรงสุโขทัย ข้างในมีพระพุทธรูปองค์หนึ่งเป็นรูปปางยืนขนาดเท่าตัวคนจริงประดิษฐานอยู่ ท่ามกลางไม้เลื้อยเถาวัลย์หยักใยขึ้นอยู่ตามลำตัวของท่าน และในสภาพที่อากาศอึมครึมขมุกขมัว ทำให้โบสถ์แห่งนี้ดูน่ากลัวยิ่งนัก จนไม่มีใครกล้าเดินผ่านแม้จะเป็นช่วงเวลากลางวันก็ตาม ซึ่งกาลต่อมาหลวงพ่อทองก็ได้เริ่มลงมือพัฒนาซ่อมแซมโบสถ์แห่งนี้จนใหม่สะอาดสะอ้าน และความเจริญคืบคลานเข้ามา มีชาวบ้านเริ่มทยอยกันมาทำบุญ และช่วยหลวงพ่อสร้างวัดมากขึ้นเรื่อยๆ มีคนมาขอบวชพระบวชเณรจำนวนไม่น้อยเช่นกัน สถานการณ์ก็ดูเหมือนจะเรียบร้อยและมีความสุขดี แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น นั่นคือมีสามเณรที่วัดหายตัวไปอย่างลึกลับ ทีละคน ทีละคน ตอนแรกเจ้าอาวาสก็ไม่ได้ติดใจสงสัยอะไร คิดว่าสามเณรคงจะหนีกลับบ้านก็ได้ เพราะยังเด็กอยู่และอาจจะคิดถึงบ้าน แต่ปรากฏว่าสามเณรก็ยังคงหายไปเรื่อยๆ จนเจ้าอาวาสเริ่มเอะใจ และเรื่องมาแดงก็ตอนที่โยมพ่อโยมแม่ของสามเณรที่หายมาหาหลวงพ่อที่วัด และแจ้งว่าเณรเหล่านั้นไม่ได้กลับบ้านแต่อย่างใด อ้าว แล้วสามเณรเหล่านั้นหายตัวไปไหนกัน ช่วงนั้นพระผู้ดูแลโบสถ์ท่านมักจะมาบอกหลวงพ่อว่า เห็นเศษผ้าจีวรขาดๆไปติดอยู่ที่ปากพระพุทธรูปองค์ที่อยู่ในโบสถ์เก่าข้างเจดีย์ทรงสุโขทัย ทั้งๆที่เอาออกหลายครั้งก็มักจะมีมาใหม่เสมอ ทีแรกคิดว่าอาจจะมีใครเล่นพิเรนมากลั่นแกล้ง แต่ท่านมาสังเกตเห็นว่าพระพุทธรูปองค์นี้มีขนาดใหญ่ขึ้น จากตอนแรกท่านว่าขนาดเท่าคนจริง ตอนนี้สูงขึ้นสัก2 เมตรได้แล้วกระมัง ในตอนแรกหลวงพ่อท่านก็บอกพระผู้ดูแลโบสถ์ว่าท่านคงคิดมากไปเอง แต่ก็กำชับไม่ให้พระสามเณรออกมาข้างนอกในยามวิกาล สามเณรส่วนใหญ่ที่หายตัวไป มักจะอยู่ในบริเวณกุฏิแถวแถวพระพุทธรูปองค์นั้น และเหตุการณ์ประหลาดดังกล่าวก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง สามเณรก็ยังคงหายตัวไปอย่างลึกลับ ทีละคน ทีละคน จนเจ้าอาวาสรู้สึกผิดสังเกตมาก และในวันหนึ่ง พระท่านที่เฝ้าโบสถ์วิ่งกระหืดกระหอบมาเรียกเจ้าอาวาสด้วยความตกใจ เรียกให้ท่านเจ้าอาวาสไปดูอะไรบางอย่างที่โบสถ์แห่งนั้น ท่านเจ้าอาวาสได้ยินดังนั้นก็รีบรุดไปดู เมื่อไปถึงโบสถ์ก็ได้แต่ตกตะลึง เพราะพระพุทธรูปองค์ดังกล่าวจากตอนแรกที่บอกว่าเป็นปางยืน ขณะนี้ได้อยู่ในท่าปางนอน เป็นท่านอนตะแคง มือข้างหนึ่งดันเศียรเอาไว้ แล้วขนาดก็ใหญ่ขึ้นมาก พระท่านบอกว่าตอนนั้นพระพุทธรูปมีขนาดใหญ่กว่าคน3 คนเสียอีก แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือ พบเศษจีวรติดที่แถวปากพระพุทธรูปองค์นั้นอีกแล้ว เห็นอย่างนี้ท่านเจ้าอาวาสก็ไม่รอช้า จัดเวรยามเฝ้าพระพุทธรูปองค์นี้จนเช้า วันรุ่งขึ้นจึงจ้างช่างประตูมาทำเป็นประตูเหล็กล้อมกรอบให้ขนาดใหญ่กว่าตัวพระพุทธรูปเล็กน้อย ล้อมจนหมด นับจากนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์สามเณรหายเกิดขึ้นอีกเลย สุดท้ายแล้ว เรื่องนี้จะเป็นแค่กลอุบายของคนสมัยก่อน ที่มีไว้เพื่อให้เหล่าเณรน้อยไม่ออกไปเพ่นพ่านในยามวิกาล หรืออาจจะเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นจริงนั้น ก็ไม่มีใครที่จะสามารถยืนยันได้ ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องประหลาด ลึกลับ และเรื่องราวหลอนๆ จากทาง Berry Channel เพียงแค่กด Subscribe แล้วรอรับความบันเทิงได้เลย สวัสดีค่ะ